สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ JUB JANG ก็ซื้อขนุนมาเขาเพิ่งจะสุกนะคะ เราก็จะมาผ่าขนุนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเอาน้ำมันมาทาที่มีดก่อนนะคะ แล้วก็ทาที่มือเราด้วยนะคะ ปาดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะ เอายางเขานะคะ เอาถุง เราเอาถุงที่ถุงก๊อบแก๊บที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เอามาเช็ดยางนะคะ มาเช็ดยางเขาออก จะผ่าครึ่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเช็ดมีดอีกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ ติดมีดเรานะคะ มือก็ต้อง เช็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะอุ้ยเหลืองกำลังน่ากินเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ถุง พลาสติกที่เราเก็บไว้ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยแหละค่ะ มาเช็ดยางนะคะ เช็ดยางออกแบบนี้แล้วเวลาเราแกะขนมก็จะง่ายค่ะ ขนมก็จะไม่ค่อยมียางนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็เช็ดยางเขานะคะ เริ่มผ่า ตรงกลางเลยค่ะ เนื้อหนาดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำมันนี่เราใช้น้ำมันใหม่นะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นติด มือติด เราสังเกตได้ว่าจะไม่ติดนะคะ นี่ค่ะก็ใช้ถุงนี่แหละค่ะเช็ดให้เป็นประโยชน์นะคะ
การผ่าเอาแกนออกเราก็จะผ่าโดยการใช้มีดเอียงๆอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆผ่าทะแยงเข้าไปให้เจอกันนะคะ แล้วก็จะออกง่ายๆค่ะ
นี่คะเราก็จะเฉือนเอา ไส้แกนเขาออกนะคะ เป็นการตัดแกนออกนะคะ แล้วก็จะแกะขนุนได้ง่ายขึ้นค่ะ ใครที่แกะขนุนทานไม่เป็นก็ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาแบะเนื้อเลยนะคะ ลองชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อหนานะคะ ก็เราก็จะแกะอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ นี่นะคะ ขนุนที่เราแกะได้นะคะ นี่ดิฉันก็แกะไปกินไปนะคะ วิธีที่เราจะเก็บขนุนให้เก็บได้นานๆนะคะ ในตู้เย็นคือเราจะต้องไม่แกะเม็ดออกนะคะ ให้เก็บไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วจะสามารถเก็บได้นานนะคะ แต่เป็นแบบนี้ อย่างนี้จะเก็บได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นเมือกแล้วก็เสียนะคะ เปรี้ยว